โพธารามอะครับผม
เอาไปแล้ว
ยาล้างแห้ครับ
ตัด ไปดิ
ยาแดง โอ้เนี่ย
ซื้อยาสูบนะ
ถึงสูบถึง
ถึงราชบุรี
บุรีใส่คนไปลงป้า
ไหลไปแล้ว
แล้วก็
นะ
ซ้ำหลอเนี่ยสนมดีแล้วเจดีเจดี
ไปทาง จังหวัดแพร่เชียงใหม่
ถ้าต่อยาสีฟัน
เจ๊ต้องมานะ
หมอเขาเรียนทางไหนมันไปทางนั้นหมด
ฮะ
บอก
มันเอาไป
เจ๊
คนไปลง
ทำยา
ต้องมาวะ
ป้าเนี่ยหรือน้ำอยู่
เดี๋ยวก็มาเนื้อไปแล้ว
อ๋อ
คุณเนี่ยสร้างสีรอบเนี่ยสนมดีเรื่องแล้ว
มอในเรศวรว่า มอ
เนี่ย
กินนะ
ราชวิถี
เฮ้ก็
เอา
เอาไปยัง
ยา
ปิงกินเอาปิงแล้ว
อ้าวเฮ้กินข้าวหาวะ
นี่เป็นสมุนไพรเนาะ
มีสมุนไพรหมดเลยแต่มัน
แล้วมึงให้กูไปไว้มึงได้เนี่ยนั่นนี่เนี่ย
เมาเหมือนกันเมาเหมือนกัน
แต่เมา มันแอลกอฮอล์
เอาหนัง
บ้านนี่45นี่นะ45ใส่น้ำตาล
โอ้
อืม
อีกหน่อยน้ำตาล
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
อีลึกฆ่ามัน
เหล้า
เอาเราครบหมดแล้ว
เนี่ยผมแล้ว
น้ำน้ำน้ำ
นอนลบอีสานแล้วนะ
อ้าวเฮีย
เอาอีกแล้วถ่ายคลิปอีกแล้ว
อุ้ย
ไปไหนเฮีย
ซื้อยาสูบซื้อยาสูบซื้อยาสูบด้วยเหรอ
โอ้ย ตายตาย
เอาปล่อยมันด้วยนะ
น้ำคงน้ำคว่ำโอ้ย
ตายเพิ่น
ไม่ใช่สงกรานต์นะ
เมื่อติ๊กต็อกเบิงนี่เบิงกูซ่าก็ไปเจอตายคลิปเจ้าเนี่ยตายเลย
เบิ่งนั่งโผอยู่หัว
คลิปออกจากกลางเฟซไหนวะ
นี่
เออ
เดี๋ยวมันต้องมันบ้านกินยาก็ต้องไปเรื่อยๆ
เอาผ้าใส่กล่องมันขึ้น แล้ววะข้างเราเรื่องอะไรเกินวะ
ถ้ากินขนาดประมาณครึ่งขวดนี่ต่อคนเมา
ฮะ เมื่อติ๊กต็อกเห็นฮะ
นี่ครับมากิน
ร่างกาย
งานเลี้ยงผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่หนานคนน่านนะครับ ผู้ใหญ่หนานคนน่าน
กินไม่ได้ แต่แม่งหมอ
น่านน่านนาเซง
จะงด
เออ
เหล้ากินเนี่ย
มันก็เป็นแนวโอ้